คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ SET Index นะคะมีการปรับตัวร่วงลงมาหลุดระดับสำคัญที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ด้วยแรงขายหุ้น Big Cap ใหญ่ที่เป็นหุ้นผู้นำกลุ่มนะคะแล้วก็มีแรงขายที่เข้ามาสวนทางกับภาพรวมของตลาดในภูมิภาค อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เรามาจับตามองกันนะคะกับปัจจัยต่างๆในแวดล้อมตลาดหุ้นของไทยเราสอบถามกันค่ะกับคุณปริญ พานิชภักดิ์กรรมการผู้จัดการ CLSA ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณปริญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณปริญคะตอนนี้ค่ะแรงขายที่เข้ามาหนาแน่นในช่วงนี้คุณปริญมองว่าเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะแล้วก็นักลงทุนต่างชาติถือว่ากังวลมากไหมคะ
ผมก็แปลกใจนะครับที่ที่แรงขายรอบนี้แรงกว่าที่เราคิดไว้นะครับจริงๆตอนนี้ผมมาโรดโชว์ที่ต่างประเทศที่ยุโรปกับที่อังกฤษนะครับได้พบกับนักลงทุนต่างชาติค่อนข้างเยอะใน
ค่ะ
สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าต่างชาติเขาเขาไม่กังวลในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับเขาก็ถามเยอะว่าเอ๊ะอะไรมันมีปัจจัยการเมืองปัจจัยอื่นๆอะไรหรือทำไมหุ้นมันลงมาแรงขนาดนี้เขาแปลกใจนะครับเพราะผมคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาหรือตัวเลขผลประกอบการไตรมาสสองและเทรนด์ของไตรมาสสามเนี่ยดูเหมือนมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้วอย่างบริษัทที่เราพามาโรดโชว์ได้รอบนี้อย่าง
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ Corp เนี่ยเอ่อ Warehouse Asia ดับเบิลยู เอช เอ เขาก็ค่อนข้างจะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะบวกในไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่เขาน่าจะขายที่ดินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นน่าจะมีโอกาสที่ทำตัวเหมราชรีหรือที่เขาเพิ่ง filing ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี Utility and Power นะครับที่เป็นด้านไฟฟ้าพลังงานน้ำขึ้นไปเนี่ยเขาก็ก็ดูมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นเทรนด์ที่ค่อยๆบวกขึ้นเพียงแต่ว่าผมคิดว่าต่างชาติ ช่วงหลังนี้เขาก็ทำกำไรมาปีนี้หุ้นมันก็ก่อนหน้าที่มีการแรงเทขาย สามสี่ วันก็หุ้นไทยก็ขึ้นมาเยอะกว่าคนอื่นเขา ก็เราได้คุยกันไปเมื่ออาทิตย์ก่อนถ้าผมจำไม่ผิดผมคุยกับคุณบอยไว้ผมก็บอกว่า
ค่ะ
อาจจะมีการปรับฐานนิดหน่อยนะแต่ผมต้องยอมรับว่าปรับฐานรอบนี้แรงกว่าที่ผมคิดไว้นะผมคิดว่ามันจะมีลงนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่คิดจะลงแรงมากขนาดนี้ ครับ
ค่ะคุณเป็นตอนนี้รถโชว์อยู่ที่ยุโรปหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ ค่ะฮัลโหล
ใช่ครับเราก็ไปไปเมืองประจำพวกทางลอนดอนเอ่ยทางฝั่ง
อ๋อ ค่ะ
เยอรมันเอ่อมาดูทางฝั่งฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ครับ
ค่ะคุณเป็นขาแล้วมองว่า SET Index ที่ระดับใดที่เป็นต้นทุนของต่างชาติในรอบนี้และจุดไหนที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยค่ะจะกลับมาเริ่มมี valuation ที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งหรอคะ
จริงๆผมว่าแถวนี้ก็น่าสนใจผมว่ารอบนี้เนี่ยฝรั่งที่เป็น long only หรือกองทุนใหญ่ๆเนี่ยเขาทยอยเก็บสะสมมาเรื่อยตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย กว่า หนึ่งพันสามร้อย กว่าเขา add มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนมีการ
ค่ะ
rotate sector บ้างเพราะบางบางหุ้นบางตัวบางกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าใกล้เคียงคำที่พูดได้ว่าแพงแล้วก็ว่าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวที่ยังยังยังถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปัจจัยที่เขากังวลมันคงเป็นเป็นเรื่องอื่นๆซะมากกว่าที่ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นพวกนี้และผมคิดว่าต่างชาติรอบนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ขายอะไรมากมายนะยังเป็น ยัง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 เป็นคนเป็นฝั่งเป็นฝั่ง prop desk หรือฝั่ง local ที่ดูเหมือนขายมากกว่าต่างชาตินะต่างชาติเหมือนรอจังหวะจะซื้อเพิ่มซะมากกว่า
ค่ะ แล้วกำไรในหุ้นของต่างชาติที่ถือมาตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ สูงพอสมควรถ้าดูจาก เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand ที่ให้ผลตอบแทน Year to date อยู่ในอันดับต้นๆของตลาดเอเชีย คุณปริญมองว่าแรงขายที่เกิดขึ้นเป็นการขายล็อกกำไรหรือว่าการขาย short เพื่อ trading รอปัจจัยชัดเจนคะ
ผมผมว่าเป็นการปรับปรับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอุตสาหกรรมมากกว่านะครับก็
ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามีหุ้นหลายตัวที่อาจจะเออ ขึ้นมาเยอะที่เดียวคนอื่นเขาเนี่ยก็อาจจะถูกแรงเทขายมากกว่าคนอื่นนิดนึงเพื่อไปเข้าตัวอื่นที่อาจจะมูลค่าถูกกว่าหรือยังไม่ได้ขึ้นมากนัก ซึ่งจริงๆว่าที่ผมสังเกตดูคือฝรั่งเขาเป็นเป็น mood เป็นโหมดเหมือนกับว่ารอพร้อมที่จะซื้อของมากกว่าจะมามาซ้ำเติมขายไปด้วยนะครับเขายังไม่ได้อยู่ในโหมด panic แต่ว่าคนไทยในประเทศเองที่เป็นรายย่อยมากกว่าที่มีความกลัวมีความ panic นะครับ
ค่ะ แล้วหุ้น Market Market Cap ใหญ่ๆอะค่ะ พื้นฐานดีหลายตัวก็ถูกขายออกไปแล้วรอบนี้ คุณปริญมองว่าหุ้นไหนหรือว่ากลุ่มไหนยังถือว่าน่าลงทุน และยังอยู่ในสายตาของต่างชาติบ้างหรอคะ
ผมว่ากลุ่มที่จะเริ่มน่าสนใจนะที่อาจจะอย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเนี่ยไม่ได้ขึ้นมามากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นผลประกอบการน่าจะค่อยๆดีขึ้นอสังหาในที่นี้ก็ทั้งตัว Land and House แอล เอช เองทั้งตัวนิคมอุตสาหกรรมอย่าง
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง Asia Aviation เอ เอ วี หรือว่า ทาง Bangkok Airways เอ่ยนะครับหรือว่าทางตัว เอ โอ ที Airport of Thailand แล้วก็ Minor International พวกเรากำลังจะเข้าสู่ไตรมาสที่การท่องเที่ยวน่าจะพีคดีนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มก่อสร้างนะครับแล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้างเพราะว่า ยังไงโครงการของภาครัฐเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการดำเนินการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างเป็นจริงจังรูปธรรมได้แน่นอนก่อนสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหุ้นกลุ่มก่อสร้างจะเป็น Unique Engineering จะเป็นซิโนไทยจะเป็นชอการช่างเลยเนี่ยก็ก็เลือกตัวกันได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณปริญค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ซึ่งคุณปริญ พานิชภักดิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการ CLSA ประเทศไทยตอนนี้ก็โรดโชว์อยู่ที่ทางฝากฝั่งของยุโรปถ้าถามว่านักลงทุนตอนนี้ถือว่ามีความกังวลไหมนะคะ คุณปริญบอกว่าต่างชาติอาจจะยังไม่กังวลมากในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งตอนนี้ค่ะหุ้นที่มีการปรับตัวร่วงลงมานะคะ คุณปริญมองว่าน่าจะมาจากภายในประเทศมากกว่า หุ้นที่มีการซื้อขายน่าสนใจนะคะ valuation ที่น่าสนใจหลังจากที่หุ้นปรับตัวร่วงลงมา คุณปริญมองนะคะ ก็เป็นกลุ่มทั้งอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงกลุ่มของการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะ